ให้เสียงภาษาไทยโดย TRK
DragonBall PEEPEE ความเดิมจากตอนที่แล้วใน DragonBall PEEPEE เบจิต้าได้สัมผัสถึงพลังงานของฟรีเซอร์ได้จนทำให้กุรุลินและโกฮังก็ตกใจกันไปตามๆกัน หวังว่าเขาจะตัวรอดได้จากฟรีเซอร์นะครับ
มันกำลังจะมาแล้วเราจะเอาไงดีล่ะฮะโกหัม ฮะ
เออ
ฟรีเซอร์
เบจิตูดแกคิดว่าฉันนันกากขนาดหาพวกแกไม่เจองั้นเหรอ
ใช่
ฉันรักแกนะเบจิตูดแต่ถ้าคิดว่าโค่นฉันได้ก็เข้ามาสิ คิดว่าฉันตามแกไม่ทันงั้นเหรอ เตรียมตัวตายซะไอ้เบจิตูด ปิ้ว ตูดของแกมันทำให้ฉันนึกถึงมิตรภาพดีๆที่เรามีให้กันแล้วมันก็ทำให้ฉัน <laughs> มีอารมณ์
เดี๋ยวจะมีชาวไซย่ามาโค่นแกอีฟรีเซอร์ เจ้าหมอนั้นพูดถูกนะนายรู้ไหม
ป้าป๋ามาแล้วป้าป๋า
ใครเป็นป้าของมึงฮะ
แก เป็นใครฟะหืม
โกควย
ฮะ
กูนี่แหละคือซุปเปอร์ไซย่าที่แท้จริง
ที่แท้ก็แค่ไอ้พวกเกย์หัวทองที่มีกล้วยอันเล็ก
เล็กพ่อมึงสิฟรีเซอร์กล้วยกูยาวแล้วแข็งมากอันประมาณเท่าเนี้ย
เล็กมากๆมาบะบระโอบะบระกันไหมฮะ
อ่ะเพิ่มอีกอ่ะ โกควยฉันมีอะไรจะบอกนาย
ไรหยา
ตอนที่ฉันยังเด็กฟรีเซอร์มันเคยเอากล้วยยัดไปในรูตูดของฉันนะ แกมันไอปีศาจฟรีเซอร์
ช่วยไม่ได้ตูดมันหน้าเด้า
อย่าให้มันทำลายศักดิ์ศรีของชาวไซยานะ โกควย ตายละ แกมันไอปีศาจฟรีเซอร์
หูกูแอะตายดีกว่า
เย่โงกุนนายทำได้แล้วเดี๋ยวนะถ้ามันตายแล้วแปลว่าฉากต่อไปกูต้องตาย อย่าบอกนะว่ากูคิดถูก
จะเอเบเบปิว
โอ้ไม่19 ตอนผ่านไป
ฮะผมของมึง มึงเป็นเกย์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ดีโกควยดีมาก ถ้านายเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันมีข้อให้นายอะนะ ถ้านายไม่อยากจะสู้กับฉันหรืออยากจะหนีไปก่อนเลยฉันก็ไม่ว่าอะไรนะฉันเป็นคนดี กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงหรือไงมึงถึงทำกับกูขนาดนี้ นายทำได้แล้วนะโกควย
หากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยล่ะครับ และอย่าลืมแชร์ความสนุกนี้ให้เพื่อนคุณได้รับชมกันต่อไปสำหรับ channel นี้มีชื่อว่า TRK ขอบคุณครับ